สวัสดีครับผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ก่อนเริ่มคลิป กรุณากดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ตาดำๆได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบพระคุณครับ เอาแล้วครับทุกคน สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Baby Blue Nightmare ครับ หรือว่าฝันร้ายของเด็กเศร้า ถ้าวันนี้เป็นวันเศร้า พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์ครับเพื่อนๆ แต่วันนี้นะครับ เราจะได้รับบทบาทเป็นเด็กน้อย อายุประมาณสามขวบที่กำลังเดินได้และเริ่มวิ่งเป็น ก่อนที่เขาจะวิ่งนั้น เขาก็ต้องเดินมาก่อน เอาละครับ เริ่มเกมเลยแล้วกัน บอกก่อนนะครับว่าเกมนี้นะครับเป็นเกม
It's all right, baby boy.
demo ไม่เป็นไรลูกชายตัว น้อยของฉัน
Let me tell you a little story
แม่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับเด็กชายตัว
about a little boy named
น้อยคนหนึ่งให้ฟัง เขาชื่อเอ็น
Aiden. Aiden was a very,
เอ็น เป็นเด็กชาย
very special boy.
ที่พิเศษ พิเศษมากๆเขาแตกต่าง
He was a bit different than the other kids around his age.
จากคนอื่นมากในวัย เดียวกัน
Instead of playing with the other kids,
เขาไม่ ชอบการเล่นกับ
he loved to play with his toys.
เพื่อนๆ เขาชอบเล่นกับของ เล่นของเขา
While all the other kids chose the most beautiful dolls to play with,
เอ็น เห็นคนอื่นๆชอบเล่นแต่ตุ๊กตาที่ น่ารัก
Aiden, on the other hand,
ระหว่างที่เอ็นมีคำถามในใจว่า
used to ask all the time why the ugly dolls always get
ทำไม ตุ๊กตาที่ดูน่ากลัวนั้น
while only the beautiful ones get the most attention.
ถึงไม่มีใคร สนใจเลย มีเพียงแต่ตุ๊กตาที่น่ารักเท่านั้นที่ถูกใส่ใจ
So Aiden loved to collect the least beautiful dolls so they didn't feel left out.
เพราะแบบนี้ เอ็นจึงชอบเก็บตุ๊กตาที่ถูกเมิน และถูกทิ้ง
Aiden always felt sad when someone was being left out.
เอ็น รู้สึก เสียใจทุกครั้งที่เห็น ตุ๊กตาถูกทิ้ง
He wanted to be kind to everyone,
เขาตั้งใจว่า
despite their looks.
จะทำดีกับตุ๊กตาทุกตัว
Aiden was obsessed with a show called Red Belly and Friends and collected all its dolls,
แม้ว่ามันจะดูน่า เกลียด เอ็นไม่พอใจที่ เห็นตุ๊กตาตัวหนึ่งที่มีท้องสีแดงอยู่บนชั้น เพราะว่าทุกคนต่างเอา
except
ตุ๊กตาทุกตัวไป
Red Belly himself, because even though Red Belly was the nice looking one,
ยกเว้น ตุ๊กตาตัวนั้น เขารู้สึกสงสารและคิดว่ามันน่ารักมาก
he was always mean to the other dolls.
ทำให้เอ็นเกลียดชังตุ๊กตาตัวอื่นๆ
Aiden didn't like when someone was mean to others.
และ เอ็นก็ไม่ชอบเด็กคนอื่นๆที่ทิ้ง ตุ๊กตาที่ไม่น่ารัก
He had Kitty Paws,
ตอนนี้เขามี คีพอส
Mister Bunny Teeth,
และบันนี่ทีฟ
Miss Starry,
มิสตอรี่ ฮันนี่ครอ และคาวเคลีย
Always wanted them to sleep next to him
เขาชอบนอน หลับท่ามกลางเพื่อนๆของ เขา
because they made him feel
เพราะว่าเพื่อนๆของเขา
safe.
ทำให้เอ็นรู้สึกปลอดภัย
The real monsters wouldn't come near him
ปีศาจ ไม่กล้าเข้าใกล้เอ็น
because the dolls were his protection.
เพราะว่าตุ๊กตาของเขาช่วยปกป้องเขาไว้
Aiden never went anywhere without them.
เอ็นไม่เคยไปไหนโดยไม่มีเพื่อนของ เขา
Everywhere he went, he took them with him.
ทุกๆที่ที่เอ็นไป
Each
เขาจะพาเพื่อนๆไปด้วย
and every
ทุกๆตัว
one of them. Until one day,
จนกระทั่งวันหนึ่ง
they were gone.
เพื่อนๆของเขาหายตัว ไป
Maybe it was the work of Red Belly,
อาจจะเป็นเพราะว่าตุ๊กตาที่มี
the nicest one among the group.
ท้องสีแดงตัวนั้น ที่ดูดีที่สุดในกลุ่ม
Because sometimes
เพราะว่าบางครั้ง
the real monsters
ปีศาจตัวจริง อาจจะมาพร้อมภาพลักษณ์ที่ดูดี
come in a nice way and with a friendly face.
และหน้าตาที่ดูเป็นมิตร
Good night.
ฝันดีนะจ๊ะ ฝันดีจ้ะแม่ เอาแล้ว เด็กน้อยตื่นมากลางดึก และพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียง เอาแปลกตรงไหนก่อน แม่จ๋า แม่หายไปไหน เราอยู่ห้องคนเดียวแล้วตอนนี้ เอาแล้ว โอ้โห ห้องเราน่ารักเชียวนะ ดูโคมฟงโคมไฟพวกนั้นสิ โอ้โห หมอนเยอะซะด้วย อ่ะ อุ้ย ใส่ชุดด้วย สีม่วง ไปตามหาแม่จ๋าก่อน แม่จ๋าอยู่ไหนอะ หาตุ๊กตาเพื่อมาปกป้องเราห้าตัว กดแท็บ อ่า โอเค mission หาตุ๊กตาปกป้องห้าตัว เอาแล้วครับ เราต้องตามหาเพื่อนของเราห้าตัว อันนี้ไม่น่าใช่ เอามันหยิบได้ด้วยเหรอ หยิบได้ด้วยครับ กด คิว เรียบร้อย ไม่น่าใช่นะ ไม่ใช่ ปาทิ้งเลย โอเค โอ้โห แต่ละตัวน่ากลัวทั้งนั้น อันนี้อะไรอะ รูปเหรอ เฮ้ย หรือว่านี่จะเป็นรูปเรากำลังสู้กับน้องพุงแดง ที่แม่เล่าให้ฟังแน่ๆเลย ใช่ไหม เอาแล้วแสดงว่าเราต้องมีการสู้รบกัน โห เก้าอี้เบลเลอร์เลย อันนี้ตุ๊กตาเหรอ ตุ๊กตาอะไรวะเนี่ย ฉลาม อื้อหือ หน้าตาน่าเกลียด โอ้โห <laughs> ตุ๊กตายางซะด้วย โอเค ไปครับ ออกสำรวจกัน ไปตามหาเพื่อนของเราห้าตัวที่หายไป โอ้โห บรรยากาศ นี่ตุ๊กตาหมา อุ้ย อะไรอะ พายุเข้าเหรอ เอาแล้วตอนนี้พายุเข้าบ้านเราแล้วเสียง ใครเถียงกันวะน่ะ โอ้ เอาแล้วครับ พ่อกับแม่ทะเลาะกันชัวร์เลย เป็นครอบครัวที่ไม่อบอุ่น แย่แล้ว ไปไงวะเนี่ย อ่ะ เปิดประตู Baby Gate ไปหาพ่อกับแม่ดีกว่า หยุดทะเลาะกันได้แล้ว โอ้โห หน้าตาพ่อกับแม่โคตรเถื่อน มันฆ่ากันแน่แบบนี้ ต้องไปรีบไปห้ามก่อน พ่อ พ่อแม่อย่าตีกัน โอ้ย bedroom door lock เหรอ ประตูล็อกครับ จากด้านใน ตรงนี้ไปได้ไหม main gate หรือว่าทะเลาะกันด้านล่างวะน่ะ เอ๊ะ อ๋อมีแม่กุญแจ ต้องตามหากุญแจเพื่อมาเปิดนะครับ ตรงนี้ โอเค อะไรเนี่ย มีรูปด้วยเหรอ เถียงกันหนักมาก เถียงกันหนักมากครับ ต้องเปิดกรด้านบนเหรอ โอเค เป็นรูป เป็นรูปยังไงวะ ประตูอันนี้มีกรแล้วก็ อ่า นั่นไงด้านบน เราต้องเปิดกรด้านบนนะครับ เพื่อจะเข้าไปในประตูนี้ได้ อาจจะต้องไปเอากุญแจเพื่อจะมาเปิดลงไปด้านล่าง ไป รีบเลย โดดข้ามได้ไหม เกมนี้โดดได้ปะ โดด อุ้ย โดดได้ โอ้โห เจ๋งเลย ไปครับ เอาแล้ว เถียงกันไม่หยุดเลยครับ เก้าอี้นี้หรือเปล่า เอาไปหนุน ไม่ใช่ อ่า นี่ไงเจอแล้ว เอ๊ะ ด้านบน ด้านบนมีมีดเหรอ เฮ้ย อ่า มีมีดด้วย ช่วยอะไรได้ ปาทิ้งได้ <laughs> ใช้อะไรไม่ได้เลย มาเก้าอี้ รีบไปเถอะ ไปเปิดประตูกัน ลองฟังไหมว่าเขาพูดอะไรกัน มาลองเงียบแป๊บนึง โอ้โห เถียงกันหนักเลยบอกว่าพอแล้วฉันฉันพอแล้วนะครับ ทนไม่ไหวแล้ว เอาแล้ว มามามาเร็วมาเร็ว รีบไปเอากุญแจกันเถอะ เปิดอึ๊บเอ้ย แล้วก็เปิดประตู โอ้ ห้องนั่งเล่นเหรอ ห้องนั่งเล่น ทำไมเก้าอี้เยอะจังวะ อุ๊ย เสียงทีวีเปิดไว้ อะไรวะน่ะ โอ้ น้องพุงแดง ใช่เลยนี่น้องพุงแดงแบบที่แม่บอกที่เล่านิทานให้ฟัง ที่เอาเพื่อนๆเราไปอ่ะ ใช่ป่ะ บรรยากาศอย่างหลอน โอ้โห อะไรเนี่ย ตุ๊กตายูนิคอร์นเต็มไปหมดเลย ขออนุญาตปิดทีวีนะครับ ไม่ไหวแล้ว น่ากลัวเกินไป โอเค เรียบร้อย ด้านข้าง อะไรวะเนี่ย กระดานดำ เป็นรูปเราแน่ๆเลย เล่นคนเดียวนะครับ ในห้องนี้ เอ๊ะ ท่อแอร์เหรอ อุ๊ย เคลียร์พื้นที่แป๊บ ขออนุญาตน้องหมีนะครับ ย้ายที่นิดเดียว โอเค มาทางสะดวกแล้ว เปิดได้ไหม อุ๊ย ใครเปิดทีวี เอาแล้วแปลกๆแล้ว ไปปิดด่วนเลย ปิดด่วน ปิดด่วน ใครมาแอบเปิดทีวีวะ หรือว่าคนจะมีคนพกรีโมทแถวนี้ เปิดเลยครับ โอ้โห ด้านใน ด้านในมีอะไรอยู่อะ ตุ๊กตาหมีขาขาดเหรอ โอ้โห ทำไมขาตุ๊กตาหมีขาดอย่างนั้นวะน่ะ มีใครตามมาเปล่า ด้านหน้ามีแยกด้วย โอ้โห อุ๊ย โอ้โห หนู วิ่งออกมาจากขวามือเหรอ ซ้ายเป็นทางขวาทางตัน โอเค พัดลม ไป วันนี้ห้องอะไรวะเนี่ย เอาแล้ว เสียงแปลกๆแล้ว โอ้ ห้องนอนคุณแม่แน่ๆเลยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห รูปนะครับ พ่อแม่ทะเลาะกัน แล้วก็เราอยู่ด้านนอก ด้านหลังมีอะไรหรือเปล่า ไม่มี โอ้ น่าสงสารเด็กคนนี้ขาดความอบอุ่น อันนั้นอะไรอ่ะ ปีศาจหัวแดง ป่าไม้ แล้วก็อันนี้ก็ป่าเหมือนกัน เตียง เอ๊ะ มีโจทย์คณิตศาสตร์ เอาแล้ว เอ๊ะ เราก็เก่งเลขซะด้วย กด F เพื่อใช้ดินสอ มาเลย ไม่ใช่ดินสอดิเมจิกนะ พูดผิด มา เมจิก หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ ได้หนึ่งกับหนึ่งไงล่ะ นี่ไง หนึ่งกับหนึ่งไง หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้หนึ่งกับหนึ่ง สองบวกสองก็ได้อะไร สองกับสองใช่ป่ะ เออ เป็นไงล่ะ โจทย์ข้อสุดท้าย ศูนย์กับศูนย์ก็ศูนย์ศูนย์ไง อ่า เป็นไง แม่ กูจ็อบ <laughs> เรียบร้อย ถูกทุกข้อ อุ๊ย กุญแจเหรอ กุญแจเปิดไปด้านล่างแน่ๆเลย ขึ้นขึ้นขึ้น ทางนี้ได้เปล่า เอื้อมถึงเปล่า มาไอ้หนูน้อย ไอ้หนูน้อยขึ้นพนักพิง พนักพิงแขน โอเค เอื้อมมือ เอื้อม ไม่ถึงเหรอ เอ้ย ไม่ถึง เอ้ย ทำไงอะ เขาอยากได้กุญแจอะ อ๋อต้องเดี๋ยวนะต้องปีนเอาเหรอชัดเลยขอสำรวจห้องนิดนึงโอ้รูปแมวรูปเพนกวินน่ารักเลย อันนั้นเจกันแล้วก็เอ๊ะ เฉลยเหรอ เอาตอบผิด หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองได้สี่โอ้โหตายแล้วตอบผิดไม่พลาดไปได้ยังไงอะไม่เข้าใจเลยอันนี้ต้องดึงใช่ป่ะมาจับแล้วดึงครับ จับมับแล้วดึง เออโอ้โหแรงเด็กก็มีนิดเดียวแล้วก็ค่อยปีน โอ้อันตรายซะด้วยแบบนี้ ห้ามเอาเป็นตัวอย่างนะครับเนี่ยต้องใช้จักรยานในการรับชมอ่ะเออไปเอาของออกไป ของของออกไป อืม ออกไปโอเค เรียบร้อย ทางพ้นแล้วได้เวลากระโดดแล้วยืนริมๆหน่อยจะได้กระโดดข้ามได้มาฮึบโอเคเก็บกุญแจมับ เรียบร้อยมาลงโซฟาเพื่อความนุ่มนวลนุ่มนวล เอาแล้วครับได้เวลาลงไปด้านล่างไปห้ามพ่อกับแม่แล้วเขาจะตีกันตายแล้วอุ๊ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรหายใจวะ อุ้ยใกล้ใกล้มาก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  เอาแล้ว ชักไม่ดีแล้วไปดีกว่า ไปดีกว่า โอ้แย่แล้ว อุ้ย ตุ๊กตาถูกดึง มีตัวอะไรไม่รู้ดึงตุ๊กตาไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วตุ๊กตาหายไปหมดเลย เอาแล้วอุ๊ย ขวามือ มันไปมุงดูทีวีกันอยู่โอ้ยอู้ มาไงอะ โอ้โหตกใจหมด เดี๋ยวนะตุ๊กตาอะไรร่วงมาวะเนี่ยตุ๊กตาหมีเหรอขอหยิบนิดนึงดูหน้าดิ โอ้โหหมูหน้าตาน่าเกลียดโยนทิ้งเออเฮ้ยแต่ละตัวโอ้โหพระจันทร์เต็มดวงเลยขอดูหน่อย โอ้สวยงามอยู่พระจันทร์ โอ้โหเดี๋ยวนะแล้วมันก็ดูกันมันด้วยนะเอ๊ะขวามือตรงบอร์ดทำไมมีอะไรแดงๆติด หึมีอะไรแดงๆติดอยู่ตรงบอร์ดโอ้หน้าตาแบบกังกลัวเหรอ โอ้แล้วก็ดูทีวีกันจริงจังมากใช้เมจิกเขียนได้ไหม แก้ไม่ได้ด้วย โอเคครับแก้ไม่ได้ครับมันเขียน permanent ว่ะ มันเขียนเมจิก permanent ไป ทำอะไรวะน่ะ การ์ตูนอะไรวะเนี่ย น่ากลัวปิดดีกว่าปิดได้ไหมโอเค ไม่โกรธนะ ไม่โกรธนะทุกคน เขาปิดแล้วนะ นิ่งครับหมีนิ่งหมีนิ่ง ไม่น่ามีอะไรนะ โอเคไม่มีอะไรไปรีบเลย รีบเลยรีบเลยพ่อแม่จะตีกันตายแล้วครับเปิดปั๊บ แกะเออโอเค ไปลงไปด้านล่างกัน แม่จ๋า อุ้ย อุ้ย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 เสียงฟาดกันอุ้ย เอาแล้ว ผมร้องไห้ กลัว เอาแล้วกูร้องไห้แล้ว ร้องไห้แล้วทำไงวะเนี่ย ต้องต้องไปหาของเพื่อมาแก้กลัว หาอะไรอ่ะเอ้ยเอาแล้วกูร้องไห้ใหญ่แล้วคราวนี้ออกไปด้านนอกได้ไหม หนีได้ไหม เอาไงดีตรงนี้เปิดได้ไหม เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> อะไรน่ะ ช็อกโกแลต โอ้ไม่ เจอช็อกโกแลต ช็อกโกแลตถึงแฟตฉันกด Tab ก่อน กดกินได้ไหม กดกิน โอเค use use ปึ๊บ รู้สึกดีขึ้นเยอะ ช็อกโกแลตมีคุณภาพ เด็กกินช็อกโกแลตแล้ว อุ้ย โอ้ไม่ นั่นเลือดเหรอ เฮ้ย อู้โอ้ น่าจะเป็นไวน์ละมั้ง ใช่ป่ะ ไวน์หกอ่ะ โอ้โห แต่ไวน์เป็นเมือกเลยนะ เออหือ ใช่เลือดหรือเปล่าอ่ะ แม่จ๋า หายไปไหนวะ เอาแล้ว เต็มห้องเลยครับ เลอะเต็มห้อง โอ้โหดีนะ รอยลาก รอยลากเข้าไปด้านใน เราควรไปไหม แต่มันน่าจะไปได้แค่ทางเดียว สวัสดีครับ มีทางอื่นบ้างไหม ไม่มีทางอื่นเลย โอเค ไม่น่ามีทางอื่นให้ไป ไปแล้ว เอาแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ช็อกโกแลตอ๋อเก็บ <laughs> กันร้อง เดี๋ยวร้องแล้วจะได้เคี้ยว จะได้หายร้อง อุ๊ย แอปเปิ้ล อุ๊ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ดังแอดเลย แอปเปิ้ล กินไม่ได้เหรอ อ๋อ น่าจะยังไม่มีฟัน ไม่เอา ไม่ชอบ แล้วเราเคี้ยวช็อกโกแลตได้ไงอ่ะ น่าจะอมเอาละมั้ง เนอะ ข้างบนมีอะไรไหมอ่ะ ปึ๊บ โอเคครับ ไม่มีครับ โอ้โห พ่อกับแม่ฉลองกันหนัก ไวน์เต็มพื้นเลยอ่ะ รอยลากลงไปด้านล่างด้วย ลากลงไปชั้นใต้ดินว่ะ ไม่ไปได้ไหม ไปทางอื่นได้ปะ ไม่มีทางอื่นเลย โอเคลงไป ดูรอยลากดิ ลากไปทางขวา แล้ว อุ๊ย อะไรวะน่ะ ตุ๊กตาเหรอ โอ้โห เดินลงไปไม้ลั่นดังเอียด ไม้ลั่นดังเอียด แล้วต้องกระโดดข้ามใช่ไหม เดี๋ยวมันดัง มันจะตื่นไหมวะ มา อย่าตื่นนะ หนึ่งสองอึ๊บ โอ้โห ไม่ต้องกระโดดหรอกมั้ง <laughs> ถ้าจะเหยียบแบบนี้ ได้ยินหมด โอ้โห เดี๋ยวนะ มันคงไม่ตื่นหรอกมั้งใช่ปะ มันไม่ขยับใช่ไหม ตัวอะไรวะเนี่ย หมีหรือหมา โอ้แยกไม่ออกเลย หน้าตาน่ากลัวมาก รอยเลือดเต็มไปหมดเลย โอ้ด้านในเหมือน โอ้โห ตัวตลก ตัวตลกสามตัว อุ้ย เสียง เสียงมันมันอยู่ด้านบน เอาแล้วไง เอาแล้วไงด้านใน มีเด็ก มีเด็กอยู่ด้านในเหรอ ตุ๊กตาเด็ก ใช่ไหม แล้วเลือดเต็มเลย แล้วโดนแขวน อะไรอะ โอ้ย มันลากเข้าไปในประตูแล้ว องศาการมองของของนายนี่คือ นายมองเราแน่ๆแหละ ใช่ไหม โอเคดีไม่มองตาม โยนทิ้ง ต้องมีคนอยู่ด้านในชัวร์เลย ปล่อยแม่ออกมา พ่อหรือเปล่า ไม่รู้ ฮัลโหล ถูกล็อกจากด้านในครับ อ๋อแล้วต้องไปหากุญแจ เฮ้ย เสียงอะไรวะ โอ้โห <laughs> ตุ๊กตา ตุ๊กตาตัวตลกเมื่อกี้มันมองเรา โคตรน่ากลัวเลย อู้ อะไรวะน่า อะไรวะน่า โอ้โห มีกุญแจอยู่ข้างบนอีก คือต้องปีนขึ้นไปเหรอ เฮ้ย โอ้โห แล้วมัน มันขยับไหม ไม่ขยับนะ ไม่ขยับ โอเค ห้ามนะ ห้ามขยับนะ ค่อยๆขึ้นไป โอเค พอแล้วมั้ง แค่นี้พอแล้วแหละ โอเคป่ะ ไม่ถึงเหรอ ถามจริงนี่ อีกนิดนึง โอ้โห ไม่ถึง ต้องขึ้นเหรอ เอาขึ้น แล้วยังไง หยิบ แมป โอ้โห โอ้โห ตุ๊กตาอย่าบอกด้านหลังกูมีด้วย โอ้โห ชัดเลย มาครบสามตัวเลย ไปดีกว่า โอ้ตายแล้ว มันย้ายจากตรงนู้นมาตรงนี้ แล้วคือหน้าตามันน่ากลัวมาก แล้วขาก็หัก เปี้ยไปหมด ไปดีกว่า เออเอออะไรอะ อะไรอะ ประตูเปิดเอง เอาแล้ว ด้านในมีอะไรวะ โอ้โห อุ้ย ไฟดับ ชักไม่ดีแล้ว แบบนี้ ได้ยินเสียงวิ่งไหม ด้านนอกมีเสียงวิ่งว่ะ เฮ้ย แล้วด้านในคือตุ๊กตาตัวนี้มัน อู้ มันหันมองเรา ด้านในมีช็อกโกแลต เรามีช็อกโกแลตอยู่แล้ว ไม่ต้องก็ได้มั้ง หรือว่ายังไงดี โอ้โห ด้านหน้าดูไม่น่าปลอดภัย อ่า เก็บไว้เผื่อฉุกเฉินก็ได้มั้ง เนาะ อย่าจับผมนะ อย่าขยับนะครับ อย่าขยับนะครับตัวเอง หยิบปุ๊บ มาปั๊บเปล่าวะ หยิบปุ๊บ ไม่นะ โอเค เก็บแล้ว ไป ค่อยๆไป ขอโทษนะครับ อย่าขยับนะครับ อย่าขยับนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เออ โอ้โห มี มีอะไรอยู่ข้างหน้าวะน่ะ เมื่อกี้มีอะไรผ่านตรงซอกกล่องอะ แล้วผนังเขียนว่าอะไรอะเนี่ย รันเหรอ วิ่งเหรอ วิ่งเข้าทางซ้ายเหรอ ทางซ้ายมันมีกล่องป่ะตรงนี้ไปได้ไหมเนี่ย ให้ให้วิ่งไปทางนี้เหรอ เอาแล้วมันมันตันไงแล้วยังไงอะไปไปไม่ได้แล้วโอ้โหชิบหายแล้วมาแล้วไปแล้วครับวิ่งเลยครับโอ้ตายแล้วโอ้โหวิ่งขาสั้นมาก <laughs> กดวิ่งมันไม่ได้วิ่งเลยเอาแล้วลูกเอ้ยลูกเอ้ยไปเร็วจำเร็วจำเร็วหนูน้อยหนูน้อยโอ้มันตามมาแล้วครับโอ้ยดูดิ พุงมันสีแดงแล้วมันก็เหมือนเหมือนจะเป็นตัวตลกหรือเปล่า มันเห็นเราเปล่า เอาแล้วมันมันมันขึ้นมาแล้วเลือดพุ่งเต็มปากเลยอุ้ยเดี๋ยวนะซ้ายขวาไม่ได้ด้านหลังด้านหลังวิ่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 งเฮ้ยมุดมุดท่อมุดท่อมุดท่อด่วนมุดอึ๊บ มาปะวะตามมาปะวะอุ้ยโอ้ยของปิดใส่หน้าของปิดใส่หน้าหลบหลังโต๊ะหลบหลังโต๊ะหลบหลังโต๊ะ ตามมาไหม มาไหมไม่มา ไม่มาไปนะ ไม่มาออกขวาโอเคมาอุ้ยตายแล้วโซฟาโซฟาโซฟามากั้นโอ้โหมันมาแล้วชิบหายไม่มีทางหนีไม่มีทางหนีแล้วหลบหลบเงีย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 บ โอ้ดูมันดิ มันเห็นเราไหมเนี่ยโอ้ยเลือดพุ่ง เลือดพุ่งกระเด็นใส่ประตู ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันกลับมาไหม อายประตูปิดแล้วแล้วยังไงเราจะไปไหนได้วะเนี่ยขวาก็ตัน ข้างหน้าก็ไปไม่ได้เอาโล่งแล้วไปเลยรีบออกจากบ้านนี้ด่วนเลยโอ้ยไม่ไม่ปลอดภัยไงวะขวาซ้าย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 โอเคหน้าบ้านหน้าบ้านออกขวาเปิดเร็วเปิดเปิดเร็วลูกเร็วลูกเร็วกว่านี้หน่อยโอเคไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้วโอ้โหฝนตกด้วยมันตามมาไหมเนี่ยตามมาเปล่าวะ มาไหม ไม่มานะไม่มาไม่มาผมมีลูกบอลลูกบอลไม่มีอารมณ์เล่นแล้วตอนนี้ไปดีกว่าอุ้ยจักรยานจักรยานเหรอขึ้นได้ไหม ขึ้นได้กด E ไปแล้วครับพร้อมออกเดินทางเอาประตูปิด เปิดประตูก่อนออกก่อนออกก่อน ยังไงวะตรงไหนวะเนี่ยที่เปิดประตู อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่มี หรือว่าอยู่ด้านหลังด้านหลังหรือเปล่าลงเก็บรถอุ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเปิดเลยสับขึ้นมับเรียบร้อยประตูเปิด ไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าเลดเบลลี่ลาก่อนลาก่อนครอบครัวนี้กูไปหาชีวิตใหม่ที่ดีกว่าไปแล้วเอ้ยเอ้ย ทิ้งทุกอย่างโอ้โหย โอ้ย ตัวตลก โอ้โหมาต้อนรับด้วยมาบอกลาใช่ไหม เออเฮ้ยมันเรียกเรา ปีเตอร์เหรอเราชื่อปีเตอร์เหรอ ฉันเอง แม่เธอไงปีเตอร์ โอ้โหสภาพหรือว่าแม่ตายแล้ววะเนี่ย ผีเหรอ โอ้ยมาหาแม่สิปีเตอร์ โอ้ยแล้วก็เรียกแบบอืมจะไปดีไหมเนี่ย แล้วยังไงมันมันไม่มีทางอื่นแล้วอะ ค่อยๆไปแล้วกัน ออกขวาได้ไหมวะ หรือว่าออกซ้ายได้ไหม หนียังไงดีเนี่ยเฮ้ย เรียบร้อย โดนปีศาจกิน Baby Blue Nightmare Which is now on Steam จบแล้วครับ เดโม โอ้ โหเป็นเกมที่ระทึกมาก โอเคครับ จบแล้วครับทุกคน ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าไม่กดติดตามก็ไม่เป็นไรแต่รบกวนกดไลค์ให้พี่ด้วยนะ ไม่งั้น คลิปก็ไม่ดัน ผมก็ไม่มีตังค์ทำคลิปครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย